ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ Parm Pamalee เอ็กอีกครั้งนึงนะคะ วันนี้เราแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึง My Favorite นะคะ ในเดือน February นั่นเองนะคะ ว่ามันใช้แล้วชอบอะไรกันบ้างนะคะ มีน้อยแต่ก็มีนะนะคะ ก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าในเดือนกุมภาพันธ์ปาล์มใช้แล้วชอบอะไรกันบ้างค่ะ เดี๋ยวขอเริ่มต้นที่สิ่งที่เอาไว้ล้างหน้าก่อนก็แล้วกันนะคะ นั่นก็คือ Protex Light Cica Oil Balance Facial Foam นั่นเองนะคะ อันนี้ราคายังติดอยู่เลย แปดสิบเก้า บาท ซื้อจากร้าน เค แอนด์ ที ที่แถวๆห้วยขวางนะคะ แม่ซื้อมาให้แล้วก็ส่งมาคือบอกแม่ว่า แม่ถามว่าเออจะเอาอะไร ก็เลยบอกว่าโฟมล้างหน้าก็แล้วกัน ก็คิดในใจว่าคงจะซื้อหลอดเล็กๆ พอนอะไรเงี้ย คุณนายเขาซื้อหลอดใหญ่มาให้ และเป็นของ Protex ซึ่งไม่เคยใช้เลย แล้วก็ซื้อมาให้สองรุ่นนะคะ คือเป็นรุ่นนี้ที่มันเปิดใช้คือ Light Cica Oil Balance นะคะ กับ Light Cica Acne Clear สองรุ่นนะคะ ที่คุณนายเขาซื้อให้ สาเหตุที่ชอบเพราะอะไร ใช้นิดเดียวใช้เท่าเม็ดถั่วเขียวเลยทุกคน คือใช้แค่นี้ นี่นะคะ ใช้แค่นี้ ทั่วหน้าเลยฟองฟุ้ง ทั่วหน้าเลยไม่เคยเจอโฟมล้างหน้าที่แบบใช้แค่นี้ แล้วแกคิดดูเอ่อขนาดคือหนึ่งร้อยกรัมเนี่ย มันจะต้องใช้นานแค่ไหนกว่าจะหมดนะคะ มันก็เลยเป็นสิ่งที่ใช้แล้วชอบนะคะ เพราะว่าใช้น้อยมากๆ แล้วก็ฟองเยอะ แล้วก็ให้ความสะอาดที่แบบเข้มข้นมาก ตอนแรกเนี่ยมันเป็นมันเป็น oil balance ใช่ไหมคะปามก็กลัวว่าเออหน้าแห้งอย่างปามใช้แล้วมันจะแบบมีความแบบเอียดเอียดไหม แต่ปรากฏว่าไม่มีก็แบบชอบเลย แล้วก็รู้สึกว่าหน้าค่อนข้างสะอาดนะคะ ล้างเมคอัพได้ค่อนข้างดีเลย คือแบบเออดีว่ะร้อยกรัมใช้ได้น่าจะประมาณ สาม สี่ ห้า เดือนเลย เพราะว่าใช้น้อยมาก ตัวต่อมาค่ะปามชอบกันแดดนะคะ เป็นตัว Skintific ตัวนี้นะคะ ทางแบรนด์ส่งให้แต่ว่าใช้แล้วชอบจริงๆค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือเนื้อมันบางเบามากๆ ใช้สองข้อนิ้วสามข้อนิ้วสี่ข้อนิ้วอะไรได้หมดเลย บางเบาเกลี่ยง่ายซึมไวไม่เหนอะไม่หนัก ไม่เยิ้มไม่ย้อยระหว่างวันใช้ดีมากๆ นี่คิดว่าถ้าหมดคงได้มีการซื้อเพิ่มเติมแน่นอนนะคะสำหรับ Skintific รุ่นนี้ค่ะห้าคูณคือคูณห้านะคะ ceramide เนาะเซรั่ม sunscreen เอส เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ ถึงสี่บวกด้วยกันนี้มีขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็กันแดดอีกตัวหนึ่งที่ปาล์มชอบมากๆ ทางแบรนด์จ้างแหละ แต่ว่านี่ชอบจริงนะคะ ก็คือ Kizzie ค่ะ เป็น Refreshing Foundation Sunscreen นั่นเองนะคะ น่าจะเคยเห็นในในแบบ how to หรืออะไรหลาย ๆ อย่างแล้วนะคะปาล์มรีวิวในอ่า TikTok แล้วด้วยนะคะ ก็ชอบมาก ข้อเสียเดียวคือมันเป็นกระปุกแต่แบบแม่งโคตรดีเลยอยากให้เป็นทำเป็นหลอดอะค่ะ ถ้าทางแบรนด์มาได้ยินก็อยากจะบอกว่าทำเป็นหลอดก็จะดี เพราะว่าของในนี้มันคุณภาพดีมากๆค่ะ มันเป็นกันแดดที่มี เอส เอฟ สี่สิบ ใช่ไหมคะ ลงกับผิวแล้วมันแบบเกลี่ยง่าย แล้วมันไม่เป็นคราบไม่เป็นขุยที่สำคัญคือเกาะติดผิวดีมากๆ ให้หน้าที่ bright ขึ้นประมาณเฉดหนึ่งแบบครึ่งเฉดหรือเฉดหนึ่งอะไรเงี้ยที่สำคัญคือบางที่ชอบคือมันบางเบาสบายผิว มันลงตัวเดียวแล้วจบอะไรเงี้ยแล้วแบบค่อนข้างที่จะแบบติดทนตลอดทั้งวันไม่คราบไม่เยิ้มไม่ย้อยไม่อะไรเลยคือดีมากๆชอบ ข้อเสียคือมันเป็นกระปุกแล้วมันก็ดูแบบมีความเอ่อ เก่าๆหน่อยคือมีความเป็นแบบดีไซน์สมัยก่อนนิดนึงซึ่งแต่ว่าข้างในมันดีมากเดี๋ยวให้ดูเนื้ออีกทีนึงนะสภาพก็จะเกลอะกรังนิดนึงนะคะใช้ไปเยอะมากแล้วนะคะแต่ว่าปาล์มอาจจะใช้เหมือนเอ่อตัวกันแดด Skintific ก่อนแล้วค่อยลงตัวนี้หรือบางทีแบบขี้เกียจจัดๆก็จะลงตัวนี้แบบ แบบข้อนิ้วเดียวเพราะว่ามันเป็น foundation มันจะลงเยอะไม่ได้นะคะคราวนั้นก็จะเอาไว้อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยต่อมาค่ะเป็นอะไรที่เป็นน้ำหอมซึ่งแบบช่วงนี้ไม่มีตังค์ซื้อน้ำหอมแพงๆก็เลยซื้อเป็น Eversense ค่ะอันเนี้ยเป็นเซตหอมดีอ่ะมันเป็นแบบความลูกกวาดคุณหนูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็จะไม่ได้ติดทนมากนะคะแต่ว่าชอบความแบบ มีความลูกกวาดความคุณหนูความชวนฝันอะไรอย่างเงี้ยเออถูกดีสี่สิบห้าบาทมั้งแล้วก็เฮ้ยเก้าสิบห้าบาทหรือสี่สิบห้าบาทจำไม่ได้แล้ว นะคะซื้อจาก ซี เจ แล้วมันแบบ กลิ่นมันน่ารักอะมันซุกซนเป็นคุณหนูมีความแบบแก่นเซียวในตัว น่ารัก candy candy หน่อยนะคะก็ลองดูกันแล้วกันนะคะอีกตัวที่ชอบค่ะเป็นลิปอวยซึ่งช่วงนี้ลิปอวยมีความแบบฮิตมากทุกแบรนด์ออกมาเหมือนลิปคลิกเลยนะคะซึ่งสิ่งที่ปามชอบคือเบิร์นแบนเชอร์ค่ะอันนี้คือใช้ดีมากหลายๆคนก็ confirm ว่ามันดีจริงๆนะพี่ปามเพราะว่าปากมันชุ่มชื้นมากทาไว้ตอนก่อนนอนสี่ทุ่มห้าทุ่มตื่นขึ้นมาสิบโมงสิบเอ็ดโมงปากยังชุ่มชื้นอยู่นะคะซึ่งมันแบบดีจริงๆปามก็จะไปซื้อสีอื่นแต่ข้อที่ปามไม่ชอบเลยคือมัน applicator ใหญ่ปามรู้สึกว่าไม่ทำไมต้องทำ applicator ใหญ่กันทุกแบรนด์เพราะอะไรดิฉันไม่ค่อยปลื้มเพราะรู้สึกว่ามันใหญ่ไปนะคะในความในความรู้สึกของปาล์มเนี่ยต่อมาที่ใช้และชอบคือ อายแชโดว์ของดาลอนดาลอนแฟนดาลไม่รู้อ่ะอันเนี้ยนะชอบมากชอบแบบชอบมากๆอุ๊ย มันแตก ใช้แบบเยอะแกไม่รู้มันมันตกแล้วมันแตกแกดูเสียดายแต่ว่ามันชอบมากๆเลยสีมันสวยมากเดี๋ยวมันจะขึ้นสีสวอตให้ดูสีมันสวยมากแล้วถ้าใครดู How to วันอาทิตย์สองวีก็น่าจะเห็นว่าปาล์มเนี่ยใช้ตัวนี้นะคะชอบมากสีแบบสวยชมพูม่วงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ติดทนมากๆด้วยนะคะอายแชโดว์ตัวต่อมาที่ชอบนะคะเป็นของสิวนาคัลเลอร์ค่ะ Lovely Mood ตัวนี้นะคะที่เราเอ่อทำ How to กันไปนะคะตัวนี้ชอบแต่ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าสีเขาเป็นสีเข้มเนาะเป็นน้ำตาลเข้มซึ่งลุคบางทีมันไม่ได้อยากแต่งอะไรเข้มมากอะค่ะแต่ว่าสีน้ำตาลมันสวยมากมัน pigment แน่นมากแกดูดิแล้วก็ได้ปัดแก้มมาสองไฮไลท์หนึ่ง contour อีกหนึ่งคือมันคุ้มมากเลย palette นี้ใครเป็นคนแบบชอบแต่งสายฝอก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะแล้วก็ลุคสายฝอที่ใช้ palette นี้ก็หาย้อนดูได้ใน How to วันอาทิตย์นะจ๊ะอายแชโดว์อีกตัวที่ชอบจริงๆเลยก็คือ Miss Lala นะก็คือตัวนี้เนาะที่แบบ มัน colorful สีสันมากๆ ชอบสุดๆ ไปเลย pigment แน่นสีสวยแต่ว่า <laughs> หลายๆคนแบบว่ามีก็ใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยบอกให้ไปซื้อตามแต่เขาบอกมีแล้วมันใช้ไม่ได้นะแม่อะไรเงี้ยก็ซื้อไว้ประดับจิตประดับใจก็ได้นะลูกแต่ว่ามันสีมันสวยชอบนะคะไฮไลท์ค่ะ ในเดือนนี้ก็จะปฏิเสธตัวนี้ไปไม่ได้ค่ะ All Beauty Princess Highlight Palette นั่นเอง คุ้มมากเลยได้มาถึง สาม สีด้วยกันนะคะ สีทอง สีแชมเปญแล้วก็สีแบบ rose gold ป่ะ ซึ่งมามาใช้อันนี้ผสมกันบนหน้า ซึ่งมันแบบดีมาก ก็ดูดิ มันวิ้งตาแตกอะ วิ้งมาก เนี่ย ซื้อมาจาก ซี เจ นะคะ อันนี้ราคา แปดสิบเก้า บาท แต่ถ้าใครได้ถูกกว่านี้ก็ได้ แต่ว่ามันซื้อ ซี เจ แล้วมันจะได้เห็นเนื้อว่าเออ มันจะเป็นพอ พอมันจะเป็นยังไงบ้าง แล้วมันแบบ ฉันไม่ชอบไฮไลท์แบบเบาๆอ่ะ เออ ฉันชอบแบบพุ่งๆ แต่ว่าไฮไลท์อีกตัวนี้ที่สนใจคือไฮไลท์ของวอนยอง แต่ราคาสูงมากแก มันเป็นตลับแบบพลาสติก ราคาแบบ เก้าร้อยอ่ะ บ้าบอคอแตก แค่แบบมีน้องวอนยองใช้ มันจำเป็นต้องแพงขนาดนั้นไหมอะไรเงี้ย ฉันว่าฉันไปซื้อแบบ Tarte หรือว่า Hourglass ดีกว่าไหม แบบพัน up up ก็จะได้แล้วอะไรเงี้ย แต่อาจจะอาจจะลองดูร้านที่มันจะราคาถูกมารีวิวให้ดูกันนะคะสำหรับไฮไลท์ของน้องวอนยองนะ ถ้ามีโอกาสนะ แต่มันราคาสูง แล้วก็ปัดแก้มปัดใจที่ใช้วันนี้ <laughs> ปัดแก้มปัดใจว่ะ ก็คือ Novo ค่ะ ชอบเป็นสองสีนี้นะคะ จริงๆใช้ทั้งสามสีแหละ ก็มีเบอร์ศูนย์หนึ่งกับศูนย์สองนะคะ วันนี้ใช้ศูนย์หนึ่งแล้วก็ลงไฮไลท์เลย ศูนย์สองไม่ได้ใช้นะคะ ศูนย์สองก็จะเป็นสีแบบชมพูติดม่วงๆหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนสีเบอร์หนึ่งมันจะเป็นชมพูแบบพาสเทลหวานๆอ่ะ เหมือนแบบ เนี่ย เหมือนแบบสีขาวอ่ะ แต่ว่าปัดออกมาแล้วสวยนะเธอทุกคน ปัดออกมาหรือว่าจะปัดก่อนแล้วปัดทับด้วยสีเอ่อเข้มก็ได้ มันก็จะสวยเหมือนกัน แล้วก็ติดทนดี เดี๋ยวจะมารีวิวแยกอีกทีนะสำหรับ blush on หัวใจนะคะ ยังไม่มีเวลาเลยจ้ะ และสุดท้ายท้ายสุดก็คือลิปคลิกคลิกนะคะของทาค่ะ Juicy Lip Volume เบอร์ศูนย์สองและเบอร์ศูนย์ห้าที่มันรีวิวไปชอบทั้งคู่เลยนะคะ วันนี้ก็ใช้ทั้งศูนย์สองและศูนย์ห้ามันก็จะคลิกๆอันนี้ศูนย์สองนะ ได้ค่อยเห็นสีแล้วแหละ เพราะว่าเราลงปากไปแล้วนะคะบัมชอบใช้ตัวนี้เวลาแบบเอออยู่บ้านแล้วก็อยากให้หน้าตัวเองมันมีสีสันแต่ไม่ต้องสีสันมากมายอะไรเงี้ย แล้วก็เอาตัวนี้ทับเบาๆอะไรเงี้ย แต่มันก็ไม่เบาหรอก มันแบบมันเย็นๆ มีความมิ้นท์ๆหน่อย แล้วก็สีแบบสวยสีชัด แต่ว่าไม่ติดโทนแล้วปากอิ่มปากฉ่ำนะคะ ใครชอบก็ลองดู ตอนนี้นะลิปคลิกออกมาเยอะมาก ล่าสุดลากลาสออกแล้ว แต่ว่าดิฉันไม่สนใจแล้วจ้ะ ดิฉันรู้สึกว่าลิป volume ที่ไอ้ลิปคลิกๆที่ใช้มาไม่ว่าจะเป็นกาล่า อ่า Super Shade หรือว่าตัว Tarte อะไรเงี้ย ปาล์มชอบทั้งหมดแหละ แต่ว่าในส่วนตัวที่ใช้บ่อยก็จะเป็น Tarte ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าลิปทาเนี่ยมันสีแบบพอพอเหมาะกับ คือมันสีเข้ากับปาล์มอะไรประมาณนี้นะคะลิปสติกอีกอันนึงค่ะ เป็นของ โอ ทู โอ ค่ะ Rose Gold Through two in one เป็น matte แล้วก็ liquid นะคะ อันนี้เบอร์ ศูนย์หก จริงๆ ชอบทุกสีแหละ แต่ว่าอันเนี้ย ศูนย์หก มันจะเป็นความแบบชมพูพีชๆหน่อยนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ลิป โอ ทู โอ นะคะ แท่งละ สองร้อยกว่าบาทอะค่ะ ด้านหนึ่งก็จะเป็นหมุนนะคะ เดี๋ยวมันจะสวอชให้ดูนะ หมุนก็จะเป็นสีแบบพีชๆแล้วก็ด้านหนึ่งก็จะเป็นเป็นจุ่มค่ะ นี่จุ่มนะ ซึ่งมันไม่ได้ matte ซะทีเดียวอะค่ะ สีเนี่ยเหมือนจะแบบหัวแรงนะพี่แบบแต่เวลาใช้แล้วสวยมากละมุนตุ้นมากเธอทุกคน สีมันไม่ได้ matte แบบ matte จนแห้งค่ะ มันเป็น matte แบบกำลังดีชอบมากเลย แล้วก็ชอบเหมือนเอาลง เอ่อเขาเรียกว่าไงอะหมุนก่อนแล้วค่อยลงจุ่มอะไรอย่างงี้นะคะ สีสวยนะคะ โอเค แล้วนี่ก็คือ my favorite ในเดือน February นั่นเองนะคะ กุมภาพันธ์ก็ไม่เยอะไปไม่น้อยไป ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยตามมาในโซเชียลมีเดียด้านอื่นค่ะ รีวิวจ้าแบบเร Twitter หรือ IG แอดเป็นเร TikTok ด้วยค่ะแอดเป็นเองนะคะ ใครที่ยังไม่กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe มันด้วยนะคะ ส่วนใครใจดีจะกดเอ่อ donate กดปุ่ม Super Thanks ก็จะกราบขอบคุณมาก เพราะตรงนั้นจะเป็นรายได้ส่งตรงถึงปาล์มด้วยเช่นกันนะคะมันจะได้มีเครื่องสำอางมารีวิวต่อไปซื้อมีปัจจัยมีแบบตังในการซื้อต่อไป หรือไม่สะดวกใจในเงินก็เปลี่ยนเป็นการดูโฆษณาสัก สาม สี่ ห้า ชิ้นหรือจะดูทุกชิ้นก็ได้จนจบนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นค่าโฆษณาที่มันจะได้ด้วยเช่นกันนะคะอยากให้ปาล์มรีวิวถึงสิ่งไหนบอกกันมาได้นะคะ แต่ของงบไม่เกินสามร้อยบาทก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าดิฉันไม่ได้มีเงินถุงเงินถังเยอะแยะมากมายอะไรยังไงนะคะ วันนี้ลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.